ทำไมคนอินเดียถึงกลิ่นตัวแรง
ผมว่านะส่วนใหญ่อะเป็นทุกคนต้องบอกก่อนว่ามันเกิดจากอะไรคือเครื่องเทศ คือเขากินเครื่องเทศทุกวัน อย่างเราอะคือก็มีอาหารไทย เดี๋ยวญี่ปุ่น เดี๋ยวปิ้งย่าง เดี๋ยวหมูกระทะ เดี๋ยวโอเคโรตีมีอยู่แล้วแน่นอน มันคือเราอินเดียเนาะ แต่คือเราหลาย ๆ อย่างไง มันก็มีแต่ของเรามันนิดหน่อยไง คือเข้าใจถ้าเปรียบเทียบอะอาจจะไม่สู้เท่าคนแขกไงกลิ่นตัวเราก็อาจจะ soft ลงมาแล้วก็บวกกับที่เราทาตัวน้ำหอมอีก มันก็จะน้อยไอ้อย่างไปชีวิตประจำวันอินเดียก็น้อยแล้วทุกวันนี้เพราะว่าน้ำหอมมันเยอะ คือคนอินเดียจากที่ประสบการณ์ผมเรียนหอนะ คือมันไม่ค่อยทาโรลออนกัน มันจะฉีกแบบ Dior แล้วก็ค่อยฉีกน้ำหอมทับแบบ counter brand อะไรเงี้ย แต่ถ้าอยากรู้จุดเปลี่ยนว่าจากหอมไปเหม็นหรือยังไงอย่างเงี้ยผับ <laughs> ผับอินเดีย ลองนึกภาพนะ2-3 ทุ่มเข้าไปน้ำหอมฟุ้งฟุ้งโอเค ไม่มีปัญหาแต่ผมลองคิดเที่ยงคืนดิพวก หลังจากเต้น <laughs> ผมเคยไปมารอบหนึ่งไม่กล้าเข้าผับอินเดียอีกเลย ไม่กล้าเลย ไม่คิดจะเหยียบอีกเลย ไม่ได้เมาเลยนะ ไม่อยากจะคิดเลยน้ำหอมกู counter brand อะไรก็ช่วยไม่ได้เลยวะเหมือนยกทั้งเครื่องเทศมาไว้ต่อหน้ามึงเลยอะ <laughs> ไม่ได้บูลลี่นะ คือเราก็มี แต่เราคือไม่ได้beyond เท่าเขาไง เข้าใจไหมเขาคือ next level อ่ะใครขึ้นแบบเครื่องบินที่มึงอัดไปด้วยคนอินเดียแล้วมึงคนไทยคนเดียววะล่ะ <laughs> ลองขึ้นเครื่องบินดู แอร์อินเดียแอร์อินเดีย คือมันจะได้คนหลายคลาส คนตัวหอมมันมีอยู่แล้วแน่นอน แต่คนที่แบบโหแม่งจะไม่ทันอยู่แล้วอ่ะ คนทำงานอะเนาะ มันก็แน่นอนเหมือนผมทำงานก็จักแร้เปียกคนไทยทำงานวิ่งหน่อยเดินหน่อย แล้วตอนมันมีเหงื่ออย่างประเทศไทยอย่างเนี้ยเปียกอย่างเงี้ยแล้วมึงลองคิดสภาพอยู่ที่อินเดียแก <laughs> ทีมงานหายหมดไอ้สัตว์เอ้ยมันไม่แปลกที่จะมี เออ แค่นั้นเอง มาแบ่งปันกันนะไม่ได้บูลลี่นะเพื่อน <laughs> ยังรักอินเดียเหมือนเดิมก็คนอินเดียเนาะ <laughs>